เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องต่อไป
ฮะฮะ
มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาครับ
ฮะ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 
ครับ
บอกว่าปลื้มพี่พลค่ะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
จิกกัดนะดู
ทั้งเก่งทั้งนิสัยดีน่ารักค่ะพี่พลสู้ๆโอ้โห อ่ะจากใครแพรรี่เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้ยภรรยาผม
เตรียมกันภายในครอบครัว
เตรียมกันเออช่วยกันทำมาหากินหน่อยเออ
เนี่ย แต่กล้องไม่เห็นมั้งอันเนี้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องน้องส่งมาจริงน้องส่งมาจริง
แล้วแล้วไม่แก้ด้วยผมก็คิดว่าเออจริงๆ
ก็ เอส เอ็ม เอส เดียวในวันนี้
เรื่องที่เราสัญญามาตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
บอกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นวัน on air นะครับของหนังสั้นของพี่แบงค์
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับผมเป็นวันแรกที่ออดิทอเรียมตอนหกโมงเย็นนี่แหละ
ใช่ครับ วันแรก
อืมนี่นี่
เขากำลังจะ on กันแล้ว
นี่นี่นี่มีหมอนด้วย
นี่
ใช่นะครับผมแล้วก็รายการ
อ่า
Live at G ของเรานะครับจะนำ หนังสั้นเรื่องนี้มา on ที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียว
ใช่
ซึ่งหน้าที่นี้นะครับเป็นของพี่พลว่าจะเอามาได้หรือไม่
ตอนประมาณ
คือวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าหน้าที่ผมคือ
ได้นะครับ
ฮะ
ลงไปลากหนังสั้นขึ้นมา
ครับ
กับเอาแบงค์ขึ้นมา
อ่า
เออ
ถ้าได้นะ
ครับถ้า
อ่า
ถ้าทันถ้าได้ผมจะลากมันขึ้นมา
ได้ครับ ผมเชื่อในตัวพี่อ่ะพี่
ครับผม
เดี๋ยวผมจะจิกหัวมันขึ้นมาเลย
ถ้าไม่ได้จริงๆอย่างน้อยแบงก์กงเต็กก็เอานะครับ
อ่าโอเค
เอาขึ้นมาแทนก็ได้ BANKK CASH ไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมเผาเอง
อ่าเอาขึ้นมา
พี่เคนมารับไปด้วย
ยังไม่ตายเมื่อกี้
อ๋อ
ครับ
พี่พลทำไม่สำเร็จครับ
เฮ้ย
ไม่สำเร็จครับนี่นี่พี่พลอยู่นี่พี่พลมานี่ดิมานี่มานี่มานี่ไปทำอีท่าไหนเนี่ยดูดิได้แผ่นซีดีมาแผ่นเดียวได้มาแค่นี้แล้วก็เอาไปลงเครื่องเปิดให้ไม่ทัน
เฮ้ยไม่ คือไงครับ
คุณไป
ภาพ
พี่พี่พลครับ
ทำงานมายังไงครับเนี่ย
คือมันภาพบรรยากาศมันตัดมาไม่ทันพี่เก็บเก็บถ่ายมาแต่ผมตัดไม่ทันเลยได้
คือเนี่ยมันเก็บอยู่ในแผ่นแล้วเขาจะตัดทันไหมอยู่ในแผ่นเนี่ย
ก็ใช่ไงพี่
คือคือไงมันมันเวลามันน้อยไปใช่ไหมครับ
เออคือมันมันเราเอาขึ้นมาตัดนะแต่ผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดคือมี
อ๋อไม่ถ่าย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 
อ้าวโอ้โห
มีรูปพร้อมลายเซ็นนะครับของของคุณแบงค์นะครับก็เดี๋ยวลองมาเล่นเกมกันดู
มีมีรูปมาโชว์ อ่า
เออ
อ่า
ไม่พอผมว่ากระจอกนี่ไม่ใช่กระจอกธรรมดานะกระจอกง่อย
นี่นะครับ โอ้โห
กระจอกง่อยมาก
นี่มันดูถูกกันมากเลยเฮ้ยพวกเรา
เดี๋ยว เฮ้ย
อะไรวะ
นี่โอ้โห
เฮ้ย
เอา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 
เฮ้ยมาแล้วเว้ย อ่า
โดนแน่โดนแน่
อ่านี่
โดนแน่โดนแน่
โอ้ย
มาทั้งค่ายโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่แบงค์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 
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยใจเย็นพอดีโทษทีเพื่อนผมไม่ค่อยได้ออกรายการบ่อยหลังๆ
พี่แบงค์พี่แบงค์
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้ว โอ้ ไม่ค่อยได้ออกสื่อ
โอ้ย
ไม่ค่อยได้ออกสื่อเออนิดนึง
ไม่ค่อยได้ออกสื่อ มัวแต่ขี่จักรยานนะครับโอ้โหตื่นเต้นเลยทีเดียว
เออ นี่
เออ
โอ้
เดี๋ยวแนะนำก่อนครับวันนี้มีใครกันบ้าง
นี่มามา
ก๊อกสอง
วันนี้ ด้านซ้ายนี่ด้านหลังเป็นชินชินวุ
นี่ คุณเชนคุณเชน
ฒ ถัดไปครับพี่พลแนะนำเลย
นี่คุณยักษ์นี่ตอนนี้ทำวงที่ชื่อว่าเฉด
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
อาคุณยาคุณยา
เออคุณยักษ์
ยังตกใจอยู่นะครับแล้วก็ถือแก้วเข้ามาในรายการด้วยนะ
ในคุณสุ่ม
โอ
ฮะ
เอ่อ
ยั
้
รายการนี้เป็นรายการที่กาแฟอร่อยที่สุดในโลก
งงง ขอบคุณมากมากครับผมอ่ะถัดไปครับ
เออนี่ ถัดไปครับ
ไอ้คุณสุ่มวงเฉดเหมือนกันวง
อ่าครับ
เดียวกัน
เอาอยู่วงเดียวกัน
อ่าเขาทำวง
อ
เดียวกัน
เดียวกัน
๋อ
เฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์
เฮ้ย
แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ่านะครับต่อไปทางด้านหลังเลยครับผม
ข้างหลังนี่น้องของเรา
โนต getsunova ครับ
อ่
อ
ผม
า
่า เอสโนวา
รถเกสโนวา
อ๋อบังบัง
ไปเกสโนวาครับ
อ่าไปโนว่า เอาแล้วคนที่ใส่แว่นอยู่นี่แหละครับ
นี่
อ่ะ
ใครครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ศิลปินใหม่ของทาง Duckbar
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
อ๋อที่ชอบทำอย่างนี้ป่ะฮะ
อ่าใช่
ตอนนี้รักษา
แล้วอันนี้มันจะมีอย่างงี้ ยังไงยังไง
อ๋อ
นู่นนู่นนู่น
อ่า
ตอนนี้รักษาเรื่องโรคกระดูกตรงหลังหายยังครับ
เฮ้ยคุณ BANKK CASH
เอ๊
เฮ้ยนี่
ผมไม่เกี่ยวนะครับเมื่อกี้พี่เคนคนเดียวนะครับพี่แบงค์ครับผมผมไม่
เฮ้ย
ครับอย่าเพิ่งฟ้อง
เกี่ยวนะครับ
ตรงๆได้ไหม
สิฮะ
เออ
แก้วคนละใบสักขวดไหม
ขวดอะไรครับ
ฮะ
น้ำเปล่าเพราะมันใช้ใส่
นมสดกินกินนม
กินนมนี่หน้าก็ถึงได้ใสสาก
อ๋อ
แข็งแรง
กระดาษขนาดนี้
เฮ้ยอะไรวะยักษ์ ยักษ์ยังไงวะ
เอ้ยคุณออกไปตีกันข้างนอกก่อนไหมฮะ
ไม่หรอกจริงจริงๆแล้วรวมกันนี้ยากมากนะ
เอ๊ะ
ยาก
ยาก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 
อ่า
ถ้าไม่รู้จักกันนี่ไม่ลงมาให้หรอกนะทั้งหมดเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่เห็นไหม
ใช่ไหม
จะถามว่าแล้วมาทำไมครับเนี่ย
อืม
เอา
อ้าว
เห็น
อ้าว
โอ้โห
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง
ถึงถึงวงจะแตกแต่เวลารวบร่วมกันเอ่อ
ก็สามารถ
สกา
มีศึก
ทำให้
เออ
มีศึกก็
หัวผม
ได้เลย
พร้อมรบนะอ่า
ก็ทำให้หัวผมแตกได้เหมือนกัน
<laughs> สบาย
อ่าถามเลยเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่ฉายเป็นครั้งแรกครับผมสำหรับหนังสั้น
ก็คนคนมาเยอะครับแล้วฝนตก
ครับ
อืม
นี่ขนาดมาไม่หมดนะก็ห้าร้อยกว่าคนได้
อ่าอ่าอ่า
ห้าร้อยกว่าคนนะครับ
ห้าร้อยกว่าคน เต็ม auditorium เลยใช่ไหมครับ
ออดิทอเรียมมันเต็มได้แค่สองร้อยอีกที่เหลือก็อยู่ข้างนอกก็ฉาย
อ้าวติดอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
ดูข้างนอก
ขายข้างนอกด้วย
โอ้โห
นี่เขาพอแบงค์ตามมาเนี่ยผมต้องบอกแฟนๆว่าเดี๋ยวขอพี่แบงค์มาเข้ารายการก่อนทุกคนนี่ตามมาตอนนี้ชั้น
อ่า
เออใช่
สิบแปด
ใช่
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ผมออกไปเข้าห้องน้ำ
ชั้นสิบแปดเฮ้ยผมว่าเฮ้ยใครมา
แน่นเลยแน่นเลย
เหลืออยู่ห้าหกคนน่ะ
เยอะแยะเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า ก็ตามถ่ายผมอยู่
อ้าวไม่ทันอ้าวไม่ทัน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้จริงๆ
คิดไม่ทันก็
โอ้ยยักษ์พี่ขอโทษพี่ไม่น่าส่งอย่างนี้เลย
สะดุ้งเลย
โอ้ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ใจเย็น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 
อย่ามาคู่กันอีกเลยนะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่เมื่อกี้จริงๆนะพอออกไปเข้าห้องน้ำปุ๊บโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยแบบเยอะ
อืม
เต็มคนเหรอครับ
มากนะครับ แมงสาบขึ้นมาเมื่อกี้ฝนตกเต็มไปหมดเลย
สมแล้วที่ที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆ ใช่ไม่วันนี้มาโปรโมทรวมๆ
อ่
อ่า
อย่ามาแยกผมไม่เกี่ยวกับมาหมด
า
อ่า
เกสโนวาซิงเกิลใหม่เพิ่งออกใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าเมื่อกี้เรา
เมื่อกี้เรา
เราพูดให้เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะพูดเอาลงได้ไหม
ผ้าเออขอร้อง คอนเซปต์
มันเป็นลุคคอนเซ็ปต์
เอองั้นผมอยากรู้ว่าใส่ทำไม
เออ
ใส่ทำไมอย่าบอกว่าใส่ให้พี่ถามนะอ่า
ถูกครับ
อ่าถูกครับ ไหนไหนไขข้อข้องใจหน่อยครับ
เราไม่ขายหน้าตาครับ
อ๋อเราขายเพ่ลง
นี
ขายเสียงเพลงครับ
ไอ้
โอ้
โห
ซึ่งเพลงของเขาตอนนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับมีคนเอา cover เยอะแยะเลยเมื่อกี้เปิดให้
เยอะเลย
ครับ
น้องๆดูไปแล้วนะ
อ่า
ใช่ครับ
ครับผมยอดเยี่ยมครับ
อ่ะ
อย่างเชียร์วุฒิ
อ่ะมาถึง
ครับ
ชินวุฒิก็มีผลงานเหมือน
อัปเดตของชินชินวุฒิ
ก็
กัน
หน่อย
ซิงเกิลกำลังกำลังกำลังจะปล่อยนะครับผมเอ่อเพลงชื่อว่า My Bad Habit นะครับเป็นเพลง
อ่าเมื่อกี้
เมื่อกี้อ่ะที่เต้นกับยาย่าอยู่อ่ะ
อ่าใช่
เออ
อ๋อนี่
ใช่
ที่เราฮือ
ไง
โหน่ารักมากเลยอ่ะ
ฮากันไปอ่ะ
โอเคอ่ะโอเคโอเค
ยังไงผมรู้จักกับคุณนะครับครับผมครับรู้จักกัน
ครับผมครับ ครับครับ
ถ้ามี
ก็เดี๋ยวยี่สิบสามกันยี่สิบสามกันยาครับยี่สิบสามกันยาปล่อยปล่อยซิงเกิลครับผมส่วน
ยังไงอ่ะ
เอ็ม วี ก็ถ่ายต้นเดือนหน้าครับ
คือคือได้
อ๋ออ๋อยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมครับ
เอ็ม วี จะถ่ายต้นเดือนหน้าครับอันนั้นอันนั้นเป็น teaser
วันไหนถ่ายบอกนะครับบอกด้วย
ได้ครับ Live at G ก็ก็ไปเก็บภาพนะ
เดี๋ยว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 พี่เคน เอาคุณปอ เดี๋ยว
คือไงได้ยาย่าเป็นนางเอกมิวสิกเหรอครับชินหรือไงครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นคนแรกด้วยครับ
โอ้ย
เป็นคนแรกเป็นเปิดซิงยาย่า
อ่า
เป็นตัวประกอบมั้งครับปอ
เลยครับโอ้ ใน เอ็ม วี ครับใน เอ็ม วี ใน เอ็ม วีใน
ยาย่าเป็นตัวประกอบมั้ง
เอ็ม วี
เออ
ครับเออ
เออถามอะไร
วันถ่ายวันถ่าย
อ่า
ถ่ายวันที่ เก้า ครับผม
นั่นแหละครับล็อกเลยครับ
ล็อกคิวเลยครับ ครับผม
อ่า
ไปถ่าย
ทำไมคุณ
ให้พี่แบงค์พูดถึงนี่หน่อย
หนังสั้นหนังสั้น
ครับผมหนังสั้นครับ
ลืมลืม
ลืมพี่แบงค์
แหม่ตื่นเต้นกับยาย่าขนาดนั้น
พูดอะไรนะ
อ่ะหนังสั้นหนังสั้นหนังสั้น
งงแล้วมาทำไมงงแล้ว
ก็ก็ฉายไปแล้วครับฉายไปแล้วก็คิดว่าตอนแรกตอนแรกว่าจะจะฉายแล้วก็ไม่ฉายอีก
อืม
ก็คุยกันเห็นใจเด็กต่างจังหวัดคนต่างจังหวัด
อ่าใช่
เขาผิดอะไรที่ไม่ได้ดูใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
ใช่
ก็เดี๋ยวจะลง YouTube แล้วกันแต่ลงวันไหนไม่รู้เดี๋ยวมาแจ้ง
อ่า
อ่า
อืมอืม
ซึ่งเรามี
ได้ดูพร้อมกันวันนี้ด้วยใช่ไหม
หนังสั้นมาดูด้วยที่นี่ด้วย
อ่ะ
นะครับถ้า เป็นภาพบรรยากาศมาให้ดูเลย
Live Live at G เดี๋ยวไปฉายด้วยที่ Live at G ด้วย
อ่าใช่เดี๋ยวมีรีรันให้ชมด้วยเต็ม
หกโมงสองทุ่มแถวๆนั้นนะครับ
ครับผม
ๆอ่าไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนครับ เออทานเดี๋ยวตะกี้อัม ตอนนี้เขากำลัง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ตัดเสร็จกันได้ยังไงวะทำงาน
แถลงข่าวกับสื่อมวลชนอยู่นะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ
เก่งป่ะอืม
ซึ่งน้องๆหลายคนตรงนี้คง
กูยังงงเลยทำได้ไงวะ
โอ้โหครับคลั่งมาเชียร์คุณแบงค์กันเต็มที่นะครับ
ขับคลั่งนะ
ขับคลั่งคลั่งอย่างเงี้ย
ขับข้างเฮ้ย
ขับคลั่งเออ
คือเพื่อนจะรู้ว่าเป็นคนเขียนแล้วก็เป็น พอสำหรับเนื้อเพลงที่เหมือนเรา
เออแต่เร็วจริงเนี่ย
ดูไม่ทันเลยตึบตึบตึบตัดเร็ว
อ๋อ
อ๋อ
เอาละครับตอนนี้บรรยากาศข้างหลังก็มีน้องชงน้องชินมาด้วยแต่เป้าหมายของผมคือ
คริส
ผมอยากได้หนังสั้นของแบงค์ไปเล่นไปฉายในรายการของเราซึ่งไม่มีที่ไหนได้แต่ด้วยสิทธิพิเศษของผมเพื่อนร่วมวงต้องได้
อ๋อ
แล้วผมก็รู้แล้วว่าหนังสั้นอยู่ที่ทีมงานเขานะครับซึ่งทีมงานเขาก็ไม่ใช่ใคร จี้ จี้
อ๋อจีจี้
พี่ขอ ขอยืมไปฉายก่อน
เนี่ยเล่นดีด้วยนะเล่นดีด้วย
ครั้งล่างแป๊บเดียว
เล่นด้วยเล่นด้วย
เล่นดีด้วยนะเล่นดีด้วย
ไอ้คนนี้หน้าคุ้นเหมือนเล่นเอ็มวี
ขออนุญาตนะครับ
ซิล
แล้วหนังนะเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ คุณทำได้ไงอ่ะช่วยทำแบบพุบพุบอย่างนี้เนี่ย
เออ
โอ้ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว
เออ
นี่อยู่ในมือเรียบร้อยคือแผ่นนี้นี่เอง
นี่
ยังไงคือเขาจะไม่ให้มาทีแรกอ่ะ
ตอนแรกเขาจะไม่ให้เพราะเขาต้องฉายตรงนั้นไง
อ่า
ผมบอกขอยืมมาก๊อปปี้ก่อน
ก็เลยไลฟ์ตรงนั้นเลย
อ่ะก็เคยไล่ ตบพูดเรื่องตบผู้หญิงผมถนัดนักแหละเออโห
เออ
อ๋อ
สบายมือเลยเกมปับปับ
นี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะพูดจริงนะเนี่ยเอาแล้ว
เฮ้ยพูดเล่นบ้า
ไม่อันนี้ส่วนตัว
ครับ
หนังปล่อยมันไปเดี๋ยวมันมันอยากรู้วงเฉดทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ส่วนตัวด้วยเออ
นี่ส่วนตัวเพราะมันชอบไปทำอะไรกันสองคนนี้ไปทำกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่รู้เรื่อง
ให้ให้เวลาหนึ่งนาทีครับอ่ะ
อ่ะ
อ่ะยักษ์
ยักษ์
ตอนนี้วงเฉดนะครับ
อ่ะพอละโอเครู้
เฮ้ย <laughs>
ทางทางโน้นมันเบรกทางโน้นเบรก
โอ้ยโอ้ยทางนู้น อะไรกันนะ
ไอ้เรื่องเก่านี่ยังไม่เคลียร์แล้วแบงค์
อ่า
เชิญเชิญครับคุณยักษ์เชิญครับ
ตั้งแต่คราวที่แล้วมีแบงค์ไม่มียักษ์
อ่า
อ่า
วันนี้มานั่งด้วยกันนะครับมันก็เลยโปรโมทให้เพื่อนตอนนี้วงเฉดนะครับกำลังจะออกซิงเกิลใหม่นะครับชื่อว่ารอพี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเรามาเจอกันที่รายการนี้
รอทำไม
อ่า
แน่นอน
เร็วๆนี้แน่นอน
ทำไมต้องรอทำไมต้องรอ
ทำไมต้องรอ
จนไง
โอ้
อ๋อ
ไม่ออกไม่จนเชื่อเชื่อ
ถ้าลงมาอยู่ไม่จบ
เราเราไม่เราเราไม่โกรธกันนะเราไม่โกรธกันนะ
เอาเอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
เราไม่โกรธกันนะ
เอาไปก่อนเลย
กันแล้วตอนนี้
เรื่องพวกนี้ทำได้ครั้งเดียวนะแบงค์
แหมกูไม่น่าส่งเลย
เฮ้ยแล้ว เดี๋ยวก่อน
ไม่น่าส่ง
ถามถึงผู้กำกับหน่อยครับใครเป็นคนกำกับ
อืม
ก็ได้พี่หนุ่ยที่กำกับเอ่อ
เพลงนี้ครับผม
เอ็ม วี ซีรีส์ของ Club Friday ครับ
อ๋อ
อืม
โหคนนี้ไม่ธรรมดาครับฝีมือฉมังนะฮะ
ครับผมอ่ะ
ทำงานออกมาดีมากๆ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาเยี่ยมรายการเราแล้วก็มาให้กำลังใจพี่แบงค์ด้วยนะครับขอบคุณ
ใช่ ใช่
ขอบคุณคร
มากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ับ
ท้ายนี้ให้พี่แบงค์ฝากเพลงนี้กับแฟนๆที่ชมอยู่แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมาก อ่าฝากฝากเพลงนี้หน่อย
ก็เอ่อ ฝากเพลงทำไมได้บอกทำไมนะครับก็ ขอได้แล้วทุกขึ้นวิทยุทั่วประเทศแล้วก็ดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามสี่สามสี่สาม ยังไงก็ไปฟังเพลงนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามวงเฉด getsunova ด้วยนะครับในซิงเกิล
อืม
ลืมใครครับลืมลืม
ต่อๆไปของพวกเขาเราคุณชินวุฒิด้วยไอ้นั่นเขาดังอยู่แล้วเขาประกบยาย่าแล้วเขา
ชินชิน
อ๋อ
ลอยตัว
ลอยตัวลอยตัว
โปรโมทมาก
เฮ้ยอย่าลืมนะว่าเรารู้จักกัน
วันที่เก้าเชิญครับผม
ได้ครับ
โอเค
เอาละครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปพักกันก่อนนะ
อ่า
ฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันช่วงต่อไปครับวันนี้พักก่อนครับขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บ
สวัสดีครับขอบคุณครับ